ค่ะเราจะมา แอนเอวานะคะแล้ว แล้วเราจะมาดูส้มเออ
เรามีแขกรับเชิญนะคะชื่อว่าน้องอะไร
เอวา
ให้น้องเอลิน
เอลินค่ะ
พิญญาพัฒน์นะคะ
กินยาพัดนะคะ
ไปตามน้องมาเร็ว
มาแล้ว
วันนี้ก็มาเดินสวนนะคะน้องมาแล้ว
นี่นะคะ น้องเอลิน
ไอรินมาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
มายืนตรงนี้
นี่นะคะน้องไอรินพิญญาพัฒน์ไอรินไปใส่รองเท้าเร็ว
นี่น้องเอ็นเอยิน ยังไม่มีรองเท้า
หนูไม่มีรองเท้านี่นะคะวงการส้มโอของเรา
เนี่ย
ค่ะ โอโอโนโมโกไปตามมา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  เอวามารีวิวหน่อยอันนี้คืออะไร
ส้มโอ
ไหนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
สวัสดีค่ะแล้วก็มาถึงส้มโอแล้วนะคะวันนี้อันนี้คือตัวของ
ให้หนูยืนตรงนี้รอไหม
อันนี้สวัสดีค่ะเรามาอยู่ต้นไผ่อีกแล้วนะคะ อันนี้โฟกัส and เอวาสวัสดีค่ะนี่ก็เราก็โฟกัส and เอวานะคะแล้วก็
ต้นมะม่วง
ถึง ถึง ต้นมะม่วง สวัสดีค่ะโฟกัส and เอวานะคะแล้วเราก็จะมาทำ นี่ต้น
ทุเรียนปลาร้านะคะ
นี่ทุเรียนอันนี้ต้นทุเรียนปลาลานี่ทุกคนมาหมดเลย
ปลูกง่ายนะคะ
อันนี้ต้นสวัสดีค่ะโฟกัส and เอวาอีกแล้วนะคะวันนี้พวกเราจะมาทำ ต้น
มาดูต้นหว่านหางจระเข้นะคะ
อันนี้ต้นหูกระต่ายนี่มีคนเล่นเต็มเลยนะก็คือชิงช้านะคะอันนี้อันนี้มีเขตรักเชนมาใหม่อันนี้ก็คือดอกบัวนะคะ
หนึ่ง
คือโบโบนะคะ
อันนี้นะคะโบโบก